ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ วันนี้จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ เสียง วันนี้จะมา lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียอีกอย่างหนึ่งนะคะ คำว่าไอเดียของช่างซ่าก็คือ วิธี คือไปได้ข้อมูลมานะคะ ไปได้ข้อมูลมา ถ้าเราแบ่งเงินเป็นนะคะ แบ่งเงินเป็นกับใช้หนี้อันไหนที่จำเป็นอันไหนที่แบบ เขาเรียกว่าหมุนเงินนะคะ มนุษย์ทุกวันนี้อย่าบอกเลยนะคะว่าใครไม่หมุนเงิน แต่ที่ทั้งนั้นทั้งนี้วิธีเก็บออม วิธีหมุนเงินนะคะ แต่ละคนก็จะมีแนวคิดที่ต่างกัน แต่ทีนี้ช่างซ่าก็แต่ละครอบครัวก็จะมีแนวคิดต่างกันนะคะ แต่ทีนี้ก็เลยเอา ข้อมูลที่เขารวบรวมมาแล้ว รวบรวมมาในลักษณะ1ออมเงิน 2บริหารเงินนะคะ เนี่ยช่างซ่าได้โน้ตมาแล้วนะคะ เนี่ย จะเป็นทริคหนึ่งนะคะที่แบบ จะเป็นทริคหนึ่งในการบริหารเงินของพวกเรานะคะ บางที มันจะมีลักษณะแบบ เอ๊ะ ทำไม มันเหมือนมีเยอะอยู่ ทำไมอยู่ๆแล้วมันหายไป ช่างเกิดจากช่างซ่าก็เป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เป็นหรือ เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ ก็เลยอยากจะ มาแชร์ไอเดียนะคะ แล้วก็บวกกับข้อมูลที่อ่านมา มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ สำหรับแม่ๆช่วงเปิดเทอมต้อง อะไรนะเขาเรียกอะต้อง หมุนเงินให้ค่าเทอมหรือค่ากิจกรรมของลูกๆกันนะคะ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ แม่บ้านทุกคนรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะคะ คลิปของการแบ่งปันในการ บริหารเงินของแต่ละคน ที่นี่จะรวมทริคที่บอกนะคะ แล้วก็ไปปรับใช้แต่ละครอบครัวเอานะคะ ช่างซ่าก็ เอาเหมือนกันค่ะ <laughs> พอช่างซ่าก็เอาเหมือนกันค่ะ เอาแนวคิดนะคะ และทีนี้ในเมื่อช่างซ่าเอาแล้วคนอื่นก็อาจจะได้ไอเดียตรงนี้ไปด้วยนะคะ คือ จะมาบอกอะค่ะ บอกนะคะ อันนี้ทริควิธีออมเงินแล้วก็บริหารเงินนะคะ มา ช่างซ่าจะเริ่มแล้วนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เริ่ม อันนี้ก็จะเป็นกล้วยบ้านๆนะคะ เนี่ย ทานกันไหมเอ่ย เนี่ย เต็มอยู่ ลูกเล็กๆก็มี เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนม ขนม อันนี้ก็จะเป็นเป็ดน้อยค่ะ เป็ดน้อย สั่งจากบางลำพูนะคะเนี่ย ปิดหน้ากาก <laughs> นี่แหละค่ะ ไม่อยากให้เครียดนะคะ บางทีเราก็เครียดกันทุกคนนะคะ แต่ทีนี้เราก็จะบริหารการเครียดและการเงินด้วยนะคะ มา สมมุติว่าเรามีอยู่ 30,000 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ให้ สถาบันการเงินหนึ่งอะค่ะ ให้บอกว่าแบ่งเงินเป็น3ส่วน แบ่งเงินเป็น3ส่วนก็คือสมมุติว่ามี 20,000 ให้เราแบ่ง3ส่วน 12,000 12,000นี่ก็ให้ไปใช้หนี้ที่จำเป็นนะคะ 12,000 ให้ไปใช้หนี้ที่จำเป็น ก็คือเราก็ผ่อนเครดิตผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเท่าที่เราจำเป็น และเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วอีกส่วน 8,000 อัน 5,000 มาให้ตัวเองอีก 3,000 ก็เป็นออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธี บริหารเงินสามระดับ 12,000 สมมุติอันนี้เราเทียบที่ 20,000 นะคะ สมมุติว่าเรามี 20,000 แล้วก็ไอ้ 12,000 เราก็ไปใช้หนี้ที่จำเป็น แล้วไอ้ มันก็จะเหลืออยู่ 8,000 8,000 ก็ 5,000 นี่เราก็ไว้ใช้ในครัวเรือนหรือ จะซื้ออะไรจะบล็อกตัวเองได้เดือนหนึ่งอะไรค่ะ เสร็จแล้วอีก 3,000 ก็เป็นเงินออมอะไรเงี้ยค่ะ เขาบอกว่านี่คือแบ่งเงินเป็น3 step นะคะ เนี่ยค่ะ ของช่างซ่าก็ อันนี้นะคะ อ้าว สมมุติเนี่ยค่ะ 20,000 แบ่งเงินเป็น3 step อะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ 3,000 นี้ก็ ไปออมซะ อันที่ 5,000 อันที่ 5,000 เนี่ย อะ ที่ 5,000 ที่5,000เราก็ ไว้ซื้อกินนะคะ ไว้ซื้อเครื่องสำอางเราไว้ซื้อกับข้าวเราอะค่ะ อันนี้คือความสุขนะคะ5,000แล้วอีกประมาณหมื่นกว่าๆนี่ก็คือเราก็ไปใช้หนี้เราอะค่ะ นี่แหละ นะคะ ก็จะง่าย ก็จะง่ายนะคะ ของเราเหรอคะของเราก็เย็บผ้าใช้อะค่ะ เนี่ย ก็จะเป็นเศษอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ของเราก็จะเป็นเศษอย่างนี้นะคะ เราก็สมมุติว่าช่างซ่าได้วันนี้เย็บผ้าได้1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทเนาะเนี่ย ช่างซ่าก็จะออมอยู่ที่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาไว้ใช้จ่ายหรือเวลารถเสียเวลา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันรถอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือจำเป็นของช่างซ่า อันนี้คือเงินออมค่ะ เนี่ยแหละ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แบ่งเงิน แบ่งหรือเราจะไม่เยอะขนาดนั้น สมมุติว่าวันนี้ได้1,300 1,300ช่างซ่าก็จะออมที่300อีก200ก็เป็นค่ากับข้าว ค่าน้ำมันรถ อย่างอื่นนะคะ คือใช้ในบ้าน เราก็ออมแค่300เนี่ยค่ะ เนี่ยวิธีเงินออม อันนี้เงินออมต่อวันนะคะ แต่ถ้า เราได้เงินเป็นก้อนจากสามีเรา เราก็ทำอย่างช่างซ่าว่านี่แหละ อันนี้ คือออมอย่างหนึ่งสามวิธีนะคะ ยกตัวอย่าง20,000 20,000ก็จะใช้หนี้12,000 5,000เราเก็บไว้ใช้3,000เรา3,000นี่เรา ว่าไงคะ3,000นี่เราก็เอาไปฝากอะค่ะ ต่อเดือนนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ยฮะ
ปลาร้า
โอ้ยเอามาทำไม
เอามาทำเป็นแก้วให้กินเขาส่งมาให้
โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะ พอดีหนูอัดคลิปอยู่นะ ขอบคุณมากเลยสำหรับของฝากนี่ คุณยาย
จ้า ทำเร็วจังเนาะ
นี่แหละค่ะ ยายเอาของฝากมาให้ เอาอันนี้ไปทานหน่อยสิคะ เอากล้วยให้ยายก่อน
สวัสดีจ้า
จ้า อะไรแบ่งปันขอบคุณนะ
ร้านนี้จังหวัดอะไรเอามาให้อะ
จ้ะจ้ะ
ไปเที่ยวอะไร ไปเฮ็ดงานศพ เอาลูกไปนะ
อ๋อเออ บัดนี้เหลือแต่ตากับ <laughs> ตากับยาย
ไปก็เด้อ
จ้าจ้า ขอบคุณนะ
เออขอบคุณค่ะ อร่อยดีนะ เดี๋ยววันหน้าเขาจะเอาตำที่อะไรตำแก้วมาให้เลย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะเอามาให้กิน
จ้าจ้า แล้วก็ การออมที่สองนะคะ จะเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่า ยายเอาของฝากมาให้ค่ะ ออมแบบที่สองก็จะเป็นงดใช้ของ งดซื้อของงด ใช้ online banking งดใช้ online banking นะคะ แล้วก็ สร้างวินัยการออม สำรองเผื่อฉุกเฉิน ส่วนแบ่งรายได้เป็นเงินออม มีเป้าหมายในการออม ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เร็วไหมคะ อันที่สองเนี่ย งดสั่งของออนไลน์อะค่ะ ถ้าพูดถึงถ้าซื้อก็ซื้อได้ก็จะมาอยู่ในข้อสองอะค่ะ อันนี้งดใช้ online banking งดใช้ online banking ก็คือ เวลาสั่งของตามใจตัวเองเยอะอะค่ะ มีแต่กดสั่งกดสั่งอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก มีเป้าหมายในการออม ส่วนแบ่งเป็นเงินออม สร้างวินัยการออม สำรองเพื่อเงินฉุกเฉิน เพื่อเวลาฉุกเฉินนะคะ นี่แหละค่ะคือการออม อย่าลืมนะคะ อันครั้งแรกก็คือ3 step ค่ะ3 step ความสุขส่วนตัว 5,000 ออม 3,000 ไอ้ 12,000 ก็คือใช้หนี้ที่จำเป็น ใช้ที่จำเป็นก็คือหมายถึงบางคนก็ผ่อนบ้านบางคนก็ผ่อนรถนะคะ ก็จะเหมือนกันหมดละค่ะ อันที่สองก็ที่เป็นเคสเตือนใจก็คือ งดใช้ online banking ตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออก มีเป้าหมายในการออม ส่วนแบ่งรายได้เป็นเงินออม สำรองเพื่อเผื่อฉุกเฉิน สร้างวินัยในการออมเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย ช่างซ่าก็จะทำเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าช่างซ่าไม่ทำนะคะ ช่างซ่าก็จะทำ จะเริ่มเอาจริงด้วย นะคะ เนี่ย ช่างชาติจะมานับให้ดูนะคะ นับให้ดูคือเงินหนี้นะคะ นี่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  นี่นะคะ นี่ ต้องคืนเขาค่ะ อันนี้คือจะมาสาธิตให้ดูนะคะ วิธีออมตังเฉยๆค่ะ จะสอนสาธิตให้ดูนะคะ วิธีออมตัง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แสงมันไอ้นี่เยอะไปปะ สมมุติว่าอันเนี้ยของสามีให้มาอย่างเงี้ย เราก็สมมติ เนี่ยค่ะ เนี่ย เราก็จะแบ่งไปเลยนะคะ 3 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เนี้ย อันนี้คือเงินไปใช้หนี้จำเป็นนะคะ 1 2 3 4 อ่ะให้ 4 ไปเลย อันนี้คือเงินฝาก 1 2 3 4 5 6 7 7 ไปเลยค่ะ 7 ไปเลย อันนี้คือใช้ในครอบครัวเดือนนี้นะคะ อันนี้คือเงินฝาก อันนี้ยกตัวอย่างแค่ 3 จุดก่อนนะคะ อันนี้ก้อนใหญ่ก็คือใช้หนี้ใหญ่ อันนี้ใช้ความสุขส่วนตัว อันนี้สำหรับเงินออมค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้คือเงินได้ต่อวันที่เราเย็บผ้า สมมติช่างเย็บผ้า เย็บได้ก็แบ่งเป็น 3 ส่วนเหมือนกันค่ะ ไม่งั้นเราไม่รอดนะคะ อยากได้อะไรก็เอา อันที่ว่าสำคัญสั่งของแพงกิ้งนี่แหละค่ะ ช่างซ่าจะเสียตรงนี้ นี่แหละค่ะ อยากจะได้ความรู้มาเอาใหม่นะคะ กับชีวิตไม่ไหวแล้วค่ะ คือบางทีเราไม่มีเป้าหมายตรงนี้มาก ก็เลยจะทำให้เราใช้เงินฟุ่มเฟือยอะค่ะ นะคะ มาชวนกันทำตรงนี้ให้ได้นะคะ ช่างก็เหมือนกันค่ะ ไม่เอาแล้วแบบเดิมอะอยากได้อะไรหรือจะซื้อทิ้งๆขว้างๆอย่างเงี้ย ช่างซ่าก็เป็นค่ะ เรามาเริ่มใหม่เนาะ ที่จริงก็เห็นตัวเงินก็พอเห็นนะคะ แต่พอสิ้นปีมาเนี่ยค่ะ มันก็จะไม่เห็นนะคะ อันนี้คือ <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคะ เขาบอกว่าธนบัตรนี้ใช้หนี้ได้ตามกฎหมายค่ะ ก็จะตามไปใช้นี่แหละค่ะ <laughs> แต่มายกตัวอย่างคร่าวๆวิธีออมเงินเฉยๆนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next คลิปค่ะ เป็นคลิปนี่แบ่งปันนะคะอาเป็ดน้อยบายบายค่ะ